สวัสดีค่ะพบกับช่องเกษตรคู่ครัวนะคะ วันนี้จะพามาแนะนำนะคะ วิธีการขยายพันธุ์ต้นกะหล่ำปีจากแขนงที่แตกนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะว่าต้นกะหล่ำปีแบบไหนที่เราสามารถเอาแขนงมาขยายพันธุ์แทนเมล็ดได้นะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแขนงของกะหล่ำปลีที่ว่าเพิ่งตัด หัวออกไปนะคะ ทีนี้กะหล่ำปลีที่เพิ่งตัดหัวออกไปเนี่ยมันจะมีแขนงแตกแตกออกมาเดี๋ยวหักอันนี้ออกให้ดูนะคะอ่าแขนงของมันแรกๆเนี่ยเราสามารถเอาไปผัดได้นะคะ เนื่องจากว่าแขนงมันจะเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ หักให้ดูค่ะอ่า อ่าอย่างเงี้ยเราสามารถเอาไปผัดได้นะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ แต่เมื่อเรา สักพักเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ สักพักหนึ่งมันจะแขนงเนี่ยมันจะไม่ออกแบบกลมๆแบบนี้นะคะอ่าแบบนี้เราสามารถผัดได้ก่อน ถ้าแบบอ่าเป็นต้นอีกแบบหนึ่งมันสามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้ อันนี้อาจจะขยายพันธุ์ไม่แน่ใจว่าติดไหมไม่เคยลองทำแต่ว่าถ้าเป็นแขนงอีกแบบเนี่ยมันจะติดนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นกะหล่ำปลีเช่นเดียวกันนะคะกะหล่ำปลีต้นนี้ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วแขนงก็ได้ตัดผัดไปเรื่อยๆแล้วนะคะ ทีนี้มาดูว่า แขนงที่มันแตกแบบเนี้ยนะคะเนี่ย จะให้ดูใกล้ๆเนี่ยที่มันแตกเป็นต้นแบบเนี้ยนะคะ เราสามารถเอาไปขยายพันธุ์ปักชำได้นะคะ โดยการเอามีดตัดเนี่ยค่ะอ่าเนี่ยเราสามารถขยายพันธุ์ ได้นะคะเนี่ยเราก็เอาใบนี้ออกแล้วก็เหลือไว้สัก อ่าเหลือไว้สักใบนะคะ เพื่อเป็นการลดการคายน้ำนะคะ เดี๋ยวจะเลือกให้ดูมันจะมีแขนงอ่า ข้างล่างนี้ก็เยอะนะคะ เนี่ยแตกมาเยอะแยะเลยนะคะอ่าอันเนี้ยนะคะ กรอบมากเลย เราเลือกที่ด้านล่างๆมันสักหน่อยก็ได้นะคะ อ่าอย่างเงี้ย อ่าแบบนี้เราเอาไปปักชำได้นะคะ ติดนะคะทำมาแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ อ่าอย่างเงี้ย นะคะ กะหล่ำปลีต้นนี้นะคะเห็นไหมคะมันมีต้นแก่อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีแขนงแตกออกมาเยอะแยะเลยนะคะอ่าเนี่ยแขนงตรงเนี้ยนะคะ อ่าเราเราสามารถเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้ นะคะ ตัดใบออกสักนิดหนึ่ง นะคะเพื่อลดการคายน้ำนะคะแล้วเอาไปแช่ในน้ำยาเร่งรากสักนิดหนึ่งนะคะ ใบนี้ก็สามารถเอาไปผัดได้นะคะเนี่ยเยอะแยะเลยต้นนี้สามารถขยายพันธุ์ได้เยอะเลยนะคะ อ่านี่ก็ได้นะคะ แทนเมล็ดได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ อ่าอันนี้ค่ะ นี่คือต้นกะหล่ำปลีที่ ตัดแขนงมานะคะแล้วก็มาปักชำเอาไว้นะคะนี่ แตกแล้วนะคะนี่ประมาณน่าจะหลายสัปดาห์เหมือนกันนะแต่จำไม่ได้แต่ว่าปักไว้ให้ดูว่าสามารถขยายพันธุ์ด้วยการปักชำได้นะคะนี่เป็นกะหล่ำปลี อันนี้รู้สึกจะเป็นแขนงของคะน้านะคะ อันนี้ก็เป็นกะหล่ำปลี อันนี้ก็เป็นน่าจะคะน้านะคะ อันนี้แตกแล้วนะคะ อันนี้ก็คะน้าเช่นเดียวกันค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะคะว่าทำอย่างไรนะคะ อ่า วิธีการนะคะ เราก็ใส่น้ำยาเร่งรากลงไปในน้ำสักนิดหนึ่งกะกะเอานะคะ แล้วก็นะคะ เอาแขนงของต้นกะหล่ำปลีที่เราจะ เอ่อ ปักเราก็แช่ลงไปสักนิดหนึ่งนะคะ แช่ลงไปสักนิดหนึ่งจุ่มลงไปสักแป๊บเดียวก็ได้ค่ะ เพราะว่าน้ำยาค่อนข้างเข้มข้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอามาปักชำลงไปนะคะ อันนี้ใบอาจจะเยอะไปนิดเราก็เอาออกอีกก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการลดการคายน้ำนะคะ อันนี้ค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ ก็วางในที่ร่มก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็รดน้ำนะคะ สังเกตได้อย่างไรว่า แขนงของกะหล่ำปลีหรือว่าที่เราเอามาปักชำเนี่ย มันติดต้นแล้วนะคะ สังเกตง่ายๆก็คือใบที่เราเว้นเอาไว้เนี่ยนะคะ มันไม่เหี่ยวนะคะ แล้วก็มียอดใหม่แตกเพิ่มขึ้นมานะคะ แสดงว่ารากนั้นเริ่มจะเดินแล้วนะคะ ขยายตัวออกแล้วนะคะ รอดแน่นอนค่ะ แขนงเยอะเลยค่ะ ขยายพันธุ์ได้เยอะแยะเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ